สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
ทุกคนวันนี้นะผมก็ได้ลาบูบูตัวแรกของผมมาแล้วครับเป็นสี Sesame Bean นะครับ
นี่เป็นตัวแรกของพีเจเลย น่ารักมากทุกคน
เฮ้
น้องน่ารักมาก แล้วก็
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเราจะมาแกะดูว่าเราจะได้ Powerpuff Girl ตัวไหนกันนะ
นี่ เราพับเกลือไคเบบี้
อันนี้แกะทิ้งไว้แต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าข้างล่างมัน เป็นตัวไหน
โอ้
เรามาหงายการ์ดพร้อมกัน นี่ทุกคน
เย
ได้เป็นตัว
้
Bubble
นี่นะบับเบิ้ล
Bubble นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันว่าเป็นยังไง โอ้ยน้องต้องน่ารักมากแน่เลย นี่นะคะ ทะเด นี่น่ารักมากเลย นี่ค่ะน้องน่ารักมาก นี่พี่พีเจถือไว้ น่ารักไหม
เริ่มน่ารัก
น้องเป็น Powerpuff Girl อะไร Cry Baby กับ Powerpuff Girl นี่น่ารักค่ะเป็นพวงกุญแจ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่อ่ะไหนมาดูอีกกล่องนึงนะคะ
เป็นกล่อง Baby Three ครับ
อีกกล่องนึงเป็น Baby Three ซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นตัว อะไร ซึ่งมันจะมีอยู่หลายแบบมากเลยข้างกล่อง เรามาดูกันนะ
แม่มันตัวนี้เหรอ
นี่ใช่แล้ว
ส้ม สีส้ม
แกะกันเลย ชึบชึบชึบ อ่ะพี่วีเจดึงออกมา อุ้ยดูสิเป็นตัวไหนอะ
มีส้ม
อะไรอะหมีแพนด้า ดูซิเราจะได้เป็นตาที่กลิ้งได้ไหมหรือว่าเป็นตาดุไหนดูซิ
ได้
ไหนดูอ่ะอันนี้
ออกไงเนี่ย
เฮ้ยได้ตากลิ้งได้ ทุกคน
ใหญ่มาก
นี่น่ารักมากเป็นหมีแพนด้า เขาบอกว่ารุ่นนี้มันจะตากลิ้งได้นี่ไง นี่ มันจะมีสองรุ่นเป็นรุ่นตาดุกับตากลิ้งได้เฮ้ยพี่เจน่ารักมากเลยอะ
แม่ขอได้ไหม
แล้วด้านข้างเขาก็จะมีอะไรอะเหมือนเราต้องไปซื้อ สร้อยหรือหูหิ้วอะเอามาคล้องตรงนี้
เดี๋ยวทำตาตรงๆ
เฮ้ยน่ารักเนาะ นี่แหละแล้ววันนี้ก็
นะครับ
เราก็ได้มา3ตัวนี่ค่ะ
นี่ลาบูบู
นี่น่ารักไหม นี่พี่เจชอบไหมคะ
ชอบมากเลยครับ
นี่ตัวนี้พี่เจตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย
นี่ชื่อว่าสโมกกี้ครับ
สโมกี้ชื่อน้องสโมกี้น่ารักมากเลย นี่โอเค
นี่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ
นะครับ วันนี้บ๊ายบายนะครับ
โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวถ้ามีอะไรมารีวิวอีกเดี๋ยวเราจะมา
บ๊ายบา ย
unbox ให้ดูใหม่ โอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ